ระวังขานะจ๊ะระวังขาจ้า สวัสดีชาวสมุทรสาครทุกท่านนะจ๊ะระวังขาด้วยระวังขาด้วยขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยพี่เงาะระวังขาพี่เงาะ
ก็บนรถจะมีคุณ
ระวังขาจ้าระวังขาจ้าระวังขาเข้าล้อนะจ๊ะ
คุณไอซ์รัชนกนะครับคุณไอซ์รัชนกแล้วก็สสของจังหวัด สมุทรสาครนะครับ และจะมีรถมอเตอร์ไซค์
สวัสดี สวัสดีชาวสมุทรสาค
ที่มาเป็นขบวนมานะครับ
ร ชาวสมุทรสาครที่รักจ๋า อยากได้นายกชื่ออะไร
ไปด้านหน้านะครับมองไปด้านหน้าตอนนี้คนเยอะมากแล้วนะครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร นายกชื่ออะไรนะ ขอได้ยินเสียงอีกชื่ออะไร เอาขอเสียงนายกให้คนเก่าเขาเก็บของกลับบ้านหน่อยเร็ว ขอเสียงดังอีกให้คนเก่าเขาเก็บของกลับบ้านหน่อยเร็ว ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พี่เงาะครับพี่เงาะ ไม่ไม่
ก็ มีกระซิบบอกว่าอาจจะไม่ลงไปสักการะนะครับ
เคลื่อนไปหน้าเวทีเลยนะครับเคลื่อนไปหน้าเวทีเลย เราไปเจอกันหน้าเวที
ไปกันที่ด้านหน้าเวทีเลยนะ
ไปเจอกันหน้าเวทีทุกท่าน
ตอนนี้เราจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนนั้น ริม ริมเขื่อนนะครับ เต็มแน่นไปด้วยผู้คนแล้วนะครับ
ระวังระวังระวังจ้าระวังระวังขาระวังขาเข้าล้อ
รถก็จะเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ
ระระวังขาระวังขานะคะระวังขาระวังระวังขาเข้าล้อจ้าระวังขาด้วย
รถจะไปหน้าเวทีเลยนะครับ
นะให้นายกนะให้นายกโอเคสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับระวังขาด้วยระวังขาด้วยนะคนกันรถระวังขาด้วย
อ๋อตอนนี้นะครับดูบรรยากาศกันตรงนี้กับการต้อนรับ ของพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ว่าไงครับมหาชัย มหาชัยเอ้ย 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 เราได้ชัยชนะแล้ว ไม่ขอเสียงคนมหาชัยหน่อยแล้ว มหาชัยตาพิธามหาแล้ว ขอบคุณมากเลยขอบคุณที่มาให้การ ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีครับพี่น้อง วันนี้มาขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดี และขอขอบคุณทุกคะแนน ทุกความไว้วางใจ ที่เราทำให้เราชนะสมุทรสาครอย่างถล่มทลาย อ้าวไหนสองขอเสียงคนรุ่นใหม่หน่อยแล้ว สุดยอดมากเลย
ก็ดูบรรยากาศตรงนี้กันนิดหนึ่งกับการต้อนรับนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่เวทีนะพี่น้อ ง
ซื้อสินค้าจากพรรคก้าวไกลก็เหมือนที่คุณเหมือนกัน
ไปเจอกันหน้าเวทีหน้าเวที
ของคุณพูด
อยากได้นายกชื่ออะไรส่งเสียงหน่อยเร็ว
มาแล้วนะครับ
นายกชื่ออะไร
วันนี้
ชื่ออะไร ดังอีกให้คนเก่ามันเก็บของไปเลย
นายกคนที่สามสิบของเรามาแล้วขอเสียงหน่อย นายกชื่ออะไร นายกคนที่สามสิบชื่ออะไร เอาให้ดังๆถึงรัฐสภาเลย
ตอนนี้เรายังไม่ถึงด้านหน้าเวทีนะครับ ตรงนี้ให้ชมบรรยากาศพี่น้องประชาชนที่ ออกมาต้อนรับจะมีทั้ง
ยังไม่คิดถึง ขนาดผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะเสียงยังใสยังก้อง ในหูเราตลอดเวลา
พี่น้องเอ้
มาแล้วนะครับ
ย
พิธาลิ้มเจริญรัตน์นายกคนที่สามสิบของเราอยู่บนรถแล้ว
พี่น้อง
มาพร้อมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์รถถังฝั่งธนของเรา มาพร้อมสส สมุทรสาครอยู่บนรถด้วยนะครับทั้งสามท่านเลย เอาดัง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  ดังดัง
เสียงหน่อยเสียง เสียงหน่อยจ้าเสียง
อ้าว
ดังอีก
ระวังรถนะหลบทางหน่อยนะครับให้กับว่าที่นายกของเรานะครับ
มีพี่น้องประชาชนนั้นเดินตามรถเข้าไปนะครับ เข้าไปกันด้านในด้วยนะครับ ก็อาจจะมีการปิดกั้นเพื่อไม่ให้มวลชนนั้นตามเข้าไปด้านในกันแล้ว
มาแล้วใจเย็นๆนะนั่งลงได้เลยนะครับ
เพราะว่า รอให้เจอกันที่ด้านหน้าเวทีนะครับ
เพราะว่าไม่นั่งเดี๋ยวเราลงนั่งปุ๊บเนี่ยที่เราหายไปไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้ก็ จะมีทีมงานสตาฟนะครับ ขอกันพื้นที่กันไว้ก่อน
ใจเย็นๆนะ ตอนนี้ อย่าปีนเข้ามานะน้อง
เพื่อที่คุณพิธาจะได้พักผ่อนแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นบนเวทีนะครับ
ใจเย็นๆนะฮะหลบทางได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็มีแผงกั้นโดยเจ้าหน้าที่สตาฟนะครับ
ก็ โอ้โหเนืองแน่นเลยนะครับสมุทรสาครวันนี้
ยังมีพี่น้องประชาชนที่จะพยายามจะเข้าไปด้านในกันนะครับ
แตกอีกแล้วสมุทรสาครของเราขอเสียงชาวสมุทรสาค ร ดังดัง มาแล้วดังดัง นายกเราขึ้นมาแล้วคนที่สามสิบชื่ออะไร ทาพิธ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 า
ขอตีด้านใน ขอตี
สวัสดีชาวสมุทรสาคร เตรียมพบกับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบในดวงใจของคนไทยทั้งชาติขอเสียงดังๆให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์
เราอยู่กันด้านหลังเวทีนะครับ เราจะได้เห็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ ตอนนี้คน ผู้ที่มาร่วม
เส้นทางของการเปลี่ยนแปลงผู้คนและการเดินทาง ก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง ฟินฟินของการเปลี่ยนแปลงผู้คนและการเดินทางฟินฟินขึ้นเวทีสมุทรสาครเขตหนึ่ง ไม่ลุกนะครับไม่ลุกไม่ลุกด้อมส้มด้อมส้มไม่ลุกไม่ลุก ไม่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวฟังเสียงนายกพร้อมๆกันเดี๋ยวฟังเสียงนายกพร้อมๆกัน
เห็นว่าด้านหน้าเวทีทุกคนก็อยากจะที่
เอาไหนใครกาเขตหนึ่งสมุทรสาครขอเสียงหน่อย
อ่าอยากจะสัมผัสมือกับนายก
ใครกาเขตสองสมุทรสาครขอเสียงหน่อย ใครกาเขตสามสมุทรสาครขอเสียงหน่อย ใครกาให้นายกพิธาขอเสียงหน่อย อ้าว แล้วก็นั่งลงนั่งลงด้อมส้มนั่งลงถ้านั่งทุกคนจะได้ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีของพวกเรานั่งลงทุกท่านนั่งลงงดงดจับมือก่อนจับมือก่อนนั่งลงนั่งลงทุกท่านด้านหลังร้อนนั่งลงนะพี่น้องนั่งลงครับผมนั่งลงด้อมส้มทั้งหลายนั่งลงแล้วเตรียมพบกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
สมุทรสาครเอ้ย ผมคิดถึงคุณ
โอเค โอเค
มหาชัยเอ้ย พวกเราชนะแล้ว งานไม่ใหญ่แน่นะเว้ย ไกลไปถึงศาลเจ้านู่นเลย วันนี้ต้องขอ